สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้ทุกคนนะก็มีแอปพลิเคชันนะครับหาเงินออนไลน์นะครับผ่านมือถือนะครับก็ในส่วนของแอปนี้สามารถที่จะถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet แล้วก็ถอนเงินเข้าบัญชีของ paypal แล้วก็เป็นค่าโทรศัพท์หรือที่เรียกว่าเติมเงินมือถือนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็สะสมคะแนนมาได้อยู่ที่ 1,328,698 คะแนนหรือเท่ากับอยู่ที่ 531 บาทนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป Casine นะครับก็คือเป็นแอปอันนี้เลยนะครับ Casine App นะก็คือพิมพ์ชื่อแอปตามนี้เลยนะครับผมนะ ในส่วนของแอปนี้นะครับผมนะก็เปิดมา ยาวนานทุกคนนะมากกว่า 5 ปีแล้วทุกคนนะในส่วนของแอปนี้ทุกคนเนาะรู้สึกว่า 5 ปีทุกคนเนาะก็ในส่วนของแอปนี้นะสามารถที่จะทำรายได้ครั้งละ 150 บาทจนถึง 500 บาทนะครับนี่ทุกคนเนาะส่วนคะแนนที่เราต้องเก็บก็ 150 บาทก็คือต้องหาคะแนนประมาณ 375,000 คะแนนและ 250 บาทก็คือ 625,000 คะแนน 500 บาทก็คือ 1,250,000 คะแนนนะครับผม สำหรับวิธีการหาคะแนนนะครับวิธีแรกเลยหลังจากที่เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นคือมาที่ Google Play Store นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Casine นะก็คือตามนี้เลยเนาะแล้วก็กดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเปิดแอปมาที่เมนูที่มีคำว่าของฉันนะครับจากนั้นก็ให้เรามาที่คำว่าใส่รหัสเชิญนะครับก็ตรงนี้นะก็ 3847699 คุณจะได้ไปประมาณ 5,000 คะแนนถ้าจะไม่ผิดนะตรงนี้นะครับผมนะ ซึ่งระบบบอกว่า 2,500 คะแนนเท่ากับอยู่ที่ 1 บาท ถ้า 5,000 คะแนนก็ประมาณ 2 บาทด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะก็เป็นการสะสมเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแอปนี้ไม่บังคับของการเชิญเพื่อนจะทำคนเดียวได้เลยนะครับ ในส่วนของการหาคะแนนจากแอปพลิเคชันนี้ก็จะมีเมนูส่วนหนังสือเป็นเมนูเกี่ยวกับการหาคะแนนจากการที่เราอ่านหนังสือหนังสือก็คือเป็นนิยายนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นคะแนนที่เราสามารถกดรับได้นะครับนี่ทุกคนนะกดรับไปเลยได้มาอยู่ที่ 12 คะแนนนะครับถ้าใครอยากได้ 24 คะแนนก็คือต้องกดคูณ 2 ตรงนี้นะครับแต่ถ้าใครอยากได้ 12 คะแนนก็คือกดแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็กดกากบาทออกได้เลยนะครับครั้งนี้ผมได้ 17 คะแนนนะครับ ส่วนครั้งนี้ก็ได้ 13 คะแนนนะครับผม ต่อมาทุกคนนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของหนังสือนะเราก็กดเข้าไปได้เลยเนาะตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะกดคำว่าเริ่มอ่านแล้วก็อ่านหนังสือหรืออ่านนิยายเข้าไปได้เลยถ้าสมมติว่านิยายนี้เรายังไม่พร้อมที่จะอ่านเรายังไม่ว่างเนาะแต่เราสนใจนะเผื่อว่าเรามาเข้ามาในแอปข้างหน้ามันไม่เจอเราก็สามารถกดคำว่าเข้าร่วมใช้หนังสือนะกดเข้าไปปั๊บนะมันก็จะไปบันทึกอยู่ในคำว่าโปรดปรานนะครับนี่ทุกคนเห็นไหมแล้วก็สามารถที่มากดอ่านได้เลยนะครับนี่ทุกคนนะก็จะมีอ่านนิยายเนาะซึ่งในส่วนการอ่านนิยายนั้นมันสามารถสร้างรายได้ได้ยังไงมาที่ตรงนี้นะข้างบนมุมขวามือนะครับกดเข้าไปเลยเนาะ ระบบบอกว่านะครับถ้าเราอ่านนิยายนะครับ ก็คือตรงนี้เขาไม่ได้เขียนเนาะ แต่ว่าการอ่านนิยายก็คือว่าถ้าเราอ่านไปนะจะมีตัวจับเวลาตรงนี้นะครับ จะมีตัวจับเวลาแล้วก็มันก็จะหมุนไปนะพอครบหนึ่งรอบเราก็จะได้ในส่วนของคะแนนเข้ามานะครับ เป็นคะแนนของการอ่านนิยายเนาะซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะเปิดให้ทุกคนได้อ่านได้เพราะว่ามันเบลออยู่เป็นลิขสิทธิ์ของทางเจ้าของนิยายนั่นเองนะครับผมนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกนิยายได้เลยมีนิยายมากมายหลากหลายรูปแบบหลากหลายตอนนะหลากหลาย เรื่องเนาะเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้มีหลากหลายมากทุกคนเนาะสามารถที่ไปเลือกอ่านได้เลยนะครับ วิธีต่อมาของการที่เราจะหารายได้ก็มาที่ปุ่มเมื่อกี้แหละข้างบนมุมขวามือนะ วิธีต่อมาก็คือเป็นการเช็คอินนะครับรายวันเนาะสามารถเช็คอินได้ 7 วันติดต่อกันนะครับเช็คอิน 1 วันจะได้ไป 30 คะแนน ถ้าเราสามารถเช็คอินได้3 7 วันติดต่อกันจะได้ไปทั้งหมด 650 คะแนนนะครับ และข้างบนมุมขวามือนะก็คือจะเป็นการ ดูวิดีโอนะครับดูวิดีโอ 1 วิดีโอจะได้ไป 60 คะแนนด้วยกันนะครับผมนะเป็นรายชั่วโมงนะ1ชั่วโมงก็มาดูได้จะได้ 60 คะแนน แล้วก็รออีก 1 ชั่วโมงก็มากดดูได้ต่อนะครับ ต่อมาคือเป็นการทำ offer นะครับจากค่ายของ Tapjoy แล้วก็ Tap Bonus แล้วก็ Adjoy Bonus นะครับผมก็จะเป็น offer อย่างเช่นเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันพวกนี้แล้วไม่ก็การตอบแบบสอบถามนะครับผมนะก็อันนี้เหมือนกันเลย Tapjoy แล้วก็ Adjoy นะครับต่อไปคือการหมุน spin นะครับก็สามารถที่ไปหมุน spin ด้วยการ ไปกด spin ได้เลยนะครับนี่ทุกคนเนาะกดหมุน spin ไปนะครับแล้วก็จะมีเวลาย้อนหลังนะครับนี่ทุกคนก็คือจะหมดเวลาในส่วนของ session นี้ประมาณ 13 นาทีนะครับแล้วก็กด go แล้วก็ระบบก็จะทำการหมุนนะอันนี้คือเขาบอกว่า ยังไม่เริ่มนะรอประมาณ 13 นาทีก็สามารถที่มาหมุนได้นะครับผม ต่อไปคือการเชิญเพื่อนนะครับนี่ทุกคนนะก็กดคำว่าเชิญเพื่อนนะครับก็สามารถรับได้สูงสุดอยู่ด้วยกันประมาณ 31,400 คะแนนด้วยกันนะครับเพียงแค่เรากดที่คำว่าคลิกเพื่อส่งคำเชิญ แล้วก็คัดลอกเนื้อหาแล้วก็ส่งไปยัง เพื่อนของเราหรือจะทำการตลาดด้วยการไปโพสต์ในกลุ่มแอปหาเงินฟรีหรือวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ ก็ได้เหมือนกันแต่ที่สำคัญก็คือว่าอย่าลืมนะครับคัดลอกรหัสเชิญของเรานะครับแล้วก็ไปแปะรหัสเชิญกันได้เลยนะครับผม สุดท้ายก็คือนะครับตรงนี้นะที่เป็นหีบสมบัตินะกดเข้าไปเลย รับไป 50 คะแนนนะครับผมนะก็อีก 3 ชั่วโมงมากดได้ต่อนะครับนี่ทุกคนนะรออีก 3 ชั่วโมงก็มากดได้ต่อนะครับอ่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีก็คือเป็นวิธีของการ รับโบนัสจากแบบทดสอบนะครับผมนะก็จะได้รับสูงสุดอยู่ด้วยกัน 100 คะแนนด้วยกันนะครับแล้วก็พอเรามีคะแนนนะเราก็มาดูตรงนี้เลยเนาะวันนี้ผมทำได้อยู่ที่ 92 คะแนน แล้วก็คะแนนสะสมของผมจะอยู่ที่ 427 ล้านที่ผมเคยทำได้ แล้วก็คะแนนที่มีอยู่ณปัจจุบันจะอยู่ที่1,300,000 คะแนนด้วยกันนะครับ แล้วก็กดคำว่าแลกเปลี่ยนเพื่อที่เราจะถอนเงินที่เมนูนี้ได้เลยนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นแอปพลิเคชัน หาเงินออนไลน์นะครับที่เพื่อนๆสามารถที่จะทำได้กันทุกคนนะครับในส่วนของแอปนี้เนาะแล้วก็แอปนี้นะไม่มีการลงทุนด้วยนะครับก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะพิกัดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่ไปดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานกันได้เลยนะครับ มีปัญหาตรงไหนที่ไม่เข้าใจสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะครับ